สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนานอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลับไปพักสายตานิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้สายตาเยอะไปหน่อยนะคะ วันนี้ Wonder P ก็จะมาต่อคลิปมาลัยดอกพุดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป รัดข้อดอกรักสีม่วงนะคะ และก็จะมีการประกอบขึ้นเป็นพวงมาลัยในช่วงท้ายคลิปนะคะเมื่อพร้อมแล้วเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราร้อย ดอกรักนะคะ ร้อยตรงบริเวณกึ่งกลางกลีบนะคะ ร้อยแค่กลีบเดียวแบบนี้นะคะ และดอกที่2นะคะ ดอกที่2เราก็ จะร้อยเหมือนกันค่ะ ร้อยกลีบเดียว แต่ว่า จะวางคนละฝั่งกันนะคะ นี่อันนี้วัด ระยะนะคะ ให้มันไขว้กันในลักษณะแบบนี้ ต่อไปค่ะดอกที่3วัดระยะนิดนึงนะคะ ก็วางสลับซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แบบนี้ค่ะ กลีบมันก็จะลงล็อกพอดีนะคะ ดอกที่4ค่ะ วางซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นการร้อยมาลัยที่ง่ายมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะร้อยเชือกฟางเข้าที่ก้นเข็มนะคะ แล้วก็รูดมาลัยออกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้มาลัยรัดข้อกันแล้วนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ส่วนประกอบครบแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบเป็นพวงมาลัยกันนะคะ และนี่ก็เป็น ในส่วนของ อุบะแล้วก็ตัวพวงที่เราเตรียมไว้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นมาลัยรัดข้อดอกรักนะคะ ที่เราร้อยเสร็จเมื่อกี้นะคะ สำหรับวิธีทำดอกข่าจากกลีบดอกรักสีม่วง แล้วก็ตัวพวงก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้แล้วนะคะ ลงคลิปไว้ให้แล้ว สามารถเข้าไปดูได้ที่ วิดีโอแนะนำท้ายคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราจัดเรียงอุบานะคะ ให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้จะใช้อุบาทั้งหมด 9 ขาหรือ 9 เส้นนะคะ มาลัยพวงนี้จะดูไม่ปราณีตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องรีบเอาไปส่งแม่ชีตอน 6 โมงเย็นนะคะ นี่ก็ 5 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันพระสวดทำวัดเย็นนะคะ เราก็จะได้อุบะประมาณนี้นะคะ สวยหวานมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้รัดข้อ ดอกรักสีม่วงนะคะ มาคล้องเข้ากับ อุบะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำไปมัดเข้ากับตัวพวงได้เลยค่ะ เล่นแล้วพวงมาลัยของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเอาไปถวายที่วัดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ